สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ จากจีนมาคุยกันนะครับ คือมีความเคลื่อนไหวในพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ต้องจับตาเลย การเปลี่ยนตัวเอ่อหัวหน้าแผนกเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือ ILD นี่แหละครับ
ค่ะ เป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
คนใหม่คือหลิวไฮ่ซิง เข้ามาแทนหลิวเจี้ยนเฉาคนเดิม ซึ่งหลิวเจี้ยนเฉานี่เอ่อเคยเป็นดาวเด่นทางการทูตเลยนะ แต่จู่ๆก็หายหน้าไปจากสื่อหลายเดือนแล้วด้วย ไม่มีคำชี้แจงอะไรเลย
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละที่ทำให้คนสงสัยกันมาก ว่ามันไม่ใช่แค่การสับเปลี่ยนตำแหน่งธรรมดาธรรมดาแน่ ๆ มันต้องมีอะไรมากกว่านั้น อาจจะสะท้อนเออทิศทางใหม่ ๆ ของจีนเลยก็ได้
ครับ แล้วแผนก ILD นี่จริง ๆ แล้วมันสำคัญยังไงนะครับ เห็นบอกว่าทรงอิทธิพลมาก
ค่ะ คือ ILD หรือ International Liaison Department เนี่ย ไม่ใช่หน่วยงานธรรมดาธรรมดานะคะ เป็นเหมือนเอ่อแขนขาของพรรคคอมมิวนิสต์โดยตรงเลย หน้าที่หลักคือสร้างเครือข่าย ประสานงานกับพรรคการเมืองทั่วโลกเลย ไม่ใช่แค่พรรคคอมมิวนิสต์นะ
อ๋อพรรคอื่นๆด้วย
ค่ะ กระทรวงการต่างประเทศจะเน้นความสัมพันธ์ระดับรัฐบาล แต่ ILD นี่คือพรรคคุยกับพรรคโดยตรง เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนหัวหน้าหน่วยงานนี้มันส่งผลกระทบในวงกว้างได้เลยนะคะ ต้องจับตาดูดีๆ
เอาล่ะครับ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อย ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังมันคืออะไร ทำความรู้จักคนใหม่หลิวไฮ่ซิง แล้วก็ลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับคนเก่าหลิวเจี้ยนเฉา และที่สำคัญเลยการเปลี่ยนแปลงนี้มันบอกอะไรเรา เกี่ยวกับยุทธศาสตร์จีน นโยบายต่างประเทศ หรือแม้แต่การเมืองภายในเขาเอง เมื่อกี้เราพูดถึง ILD ว่าส่งพลัง ช่วยขยายความอีกนิดได้ไหมครับ ว่าพลังของเขาอยู่ตรงไหน มันต่างจากกระทรวงการต่างประเทศชัดๆยังไง การทูตแบบพรรคต่อพรรคนี่เอ่อตัวอย่างจริง ๆ มันเป็นยังไงครับ
ที่บอกว่าทรงพลัง เพราะ ILD ทำงานในระดับที่เอ่อลึกกว่าที่เราเห็นผ่านข่าวทั่วไปนะคะ กระทรวงการต่างประเทศก็อย่างที่รู้กันเน้นเรื่องสนธิสัญญา ความตกลง การทูตทางการ แต่ ILD เนี่ยคือลงไปถึงโครงสร้างการเมืองภายในประเทศอื่นเลย
โครงสร้างการเมืองเลย
ใช่ค่ะ คือเข้าไปสร้างสัมพันธ์ตรงกับพรรคการเมือง กลุ่มอิทธิพลทางความคิด นักวิชาการ สื่อ หรือแม้แต่ภาคประชาสังคม เป้าหมายคือสร้างความเข้าใจนโยบายจีน สร้างพันธมิตรทางความคิด แล้วก็ค่อยๆ ผลักดันมุมมองที่จีนอยากสื่อสารออกไป
อ๋อ เหมือนเป็นการสร้างเครือข่ายระยะยาวสินะครับ
ถูกต้องค่ะ เป็นการลงทุนระยะยาวเลย ตัวอย่างชัดๆ ก็เช่น การเชิญนักการเมืองรุ่นใหม่ ผู้นำเยาวชน นักข่าวจากเอ่ออาเซียน แอฟริกา ลาตินอเมริกา หรือยุโรป ให้ไปดูงานสัมมนาที่จีน หรือจัดพวกเอ่อ World Political Party Summit ที่รวมผู้นำพรรคทั่วโลกมาคุยกัน
อือฮึ
หรืออาจจะให้ทุนวิจัยตั้งสถาบันขงจื่ออะไรพวกเนี้ยค่ะ มันคือเครื่องมือสร้างเครือข่าย สร้างความคุ้นเคยกับจีนทำให้ ILD นี่มีบทบาทสำคัญในการสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อจีนในระยะยาว แล้วก็ช่วยหนุนยุทธศาสตร์ใหญ่อย่าง Belt and Road Initiative ได้ด้วย
เข้าใจเลยครับ ซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะเลย
ค่ะ ดังนั้นตำแหน่งหัวหน้า ILD นี้สำคัญเชิงยุทธศาสตร์ไม่แพ้รัฐมนตรีต่างประเทศเลยนะคะ
ครับ ทีนี้มาดูที่คนใหม่กันบ้าง หลิวไฮ่ซิง คนที่เข้ามาคุมหน่วยงานนี้ โปรไฟล์เขาเป็นยังไงครับ
หลิวไฮ่ซิงตอนนี้อายุ หกสิบสอง ปีค่ะ เป็นนักการทูตอาชีพเลย คือโตมาจากสายงานโดยตรง มีประสบการณ์เยอะในกระทรวงการต่างประเทศ โดยเฉพาะสายงานความมั่นคงระหว่างประเทศ แล้วก็ความสัมพันธ์กับยุโรป
อ๋อ เน้นยุโรปกับความมั่นคง
ใช่ค่ะ เคยเป็นถึงอธิบดีกรมยุโรป ผู้ช่วยรัฐมนตรี แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือเขาเคยเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการความมั่นคงแห่งชาติ
โอ้โห สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติเลยเหรอครับ
หญิงโดยตรง
โปรไฟล์นี่ไม่ธรรมดาจริง ๆ คือมีทั้งประสบการณ์ทูตโดยเฉพาะยุโรป แล้วก็งานความมั่นคงระดับสูงด้วย แล้วบุคลิกเขาล่ะครับ พอจะรู้ไหมว่าเป็นคนสไตล์ไหน
จากข้อมูลที่มีนะคะ คนที่เคยทำงานด้วยจะบอกว่า เขาเป็นคนสุขุม รอบคอบ พูดน้อย แต่เอ่อหนักแน่น ค่อนข้างระมัดระวังตัวสูง ยึดมั่นในระเบียบ นโยบายพรรคมาก
หืม ไม่ใช่สายเปิดกว้างเท่าไหร่
ๆ ค่ะ คือถึงจะเชี่ยวชาญเรื่องตะวันตก โดยเฉพาะยุโรป แต่ก็ไม่น่าใช่สไตล์ที่เอ่อเปิดกว้าง ยืดหยุ่นเหมือนนักการทูตบางคน จุดนี้แหละที่อาจจะทำให้ผู้นำระดับสูงมองว่าไว้ใจได้ ควบคุมทิศทาง ILD ให้อยู่ในกรอบความมั่นคงได้ดี
อืม การดึงคนสายความมั่นคงเข้มๆ แบบนี้มาคุม ILD นี่ มันก็ดูมีนัยยะชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นสัญญาณว่าจีนต้องการผนวกมิติความมั่นคง เข้ากับการทูตของพรรคให้แน่นแฟ้นขึ้นไปอีก
ซึ่งมันก็ยิ่งทำให้เรื่องการหายตัวไปของหลิวเจี้ยนเฉาคนก่อน น่าสนใจขึ้นไปอีก เพราะหลิวเจี้ยนเฉานี้โปรไฟล์ก็เด่นมากเหมือนกันนะครับ
คนหนึ่ง เคยเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศที่ตอบคำถามสื่อเก่งมาก แล้วก็ไปเป็นทูตที่ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย
ใช่ใช่
ผมจำได้
ก่อนจะมาคุม ILD ซึ่งเขาก็ทำหน้าที่เป็นหน้าตาของพรรคได้ดีมาก ภาพลักษณ์นี่เอ่อค่อนข้างตรงข้ามกับหลิวไฮ่ซิงเลย
ต่างกันยังไงครับ
คือหลิวเจี้ยนเฉาจะดูเปิดเผย มีเสน่ห์ สื่อสารเก่ง สร้างสัมพันธ์ส่วนตัวได้ดี ถูกมองว่าเข้าถึงง่ายแล้วก็เข้าใจโลกตะวันตก แต่แล้วจู่ๆตั้งแต่กลางปีที่แล้วก็หายไปเลย หายจากหน้าสื่อจากกิจกรรมสาธารณะแบบไม่มีคำอธิบายใด ๆ ทั้งสิ้น
เงียบไปเลย
ใช่ค่ะ เงียบสนิท นี่แหละที่ทำให้คนงงและตั้งคำถามกันเยอะมาก
แล้วข่าวลือหรือการคาดเดาต่างๆ มันว่ายังไงบ้างครับ เรื่องสาเหตุการหายไปของเขา
ก็เดากันไปหลายทางเลยค่ะ ทฤษฎีแรกที่ดูเอ่อปลอดภัยสุดก็คือเรื่องสุขภาพ อาจจะป่วย เพราะก่อนหายไปก็มีข่าวว่าดูอ่อนเพลีย ปรากฏตัวน้อยลง แต่หลายคนก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
อืม อีกกระแสที่แรงเหมือนกันคืออาจจะโดนตรวจสอบทางวินัย หรือพัวพันปัญหาการเมืองภายในพรรค อย่าลืมว่ายุคสีจิ้นผิงเรื่องปราบคอร์รัปชันตรวจสอบความภักดีนี่เข้มมาก การหายตัวแบบนี้เคยเกิดกับคนอื่นมาแล้ว
ครับ เป็นไปได้
ทฤษฎีที่ สาม ซึ่งมันก็โยงกับการตั้งหลิวไฮ่ซิงมาแทนนี่แหละค่ะ คืออาจจะเป็นการปรับยุทธศาสตร์ ผู้นำอาจจะมองว่าสถานการณ์โลกตอนนี้มันตึงเครียด จีนต้องการคนที่ดูเอ่อแข็งกร้าว คุมได้ มากกว่าคนที่ดูเปิดกว้าง อย่างหลิวเจี้ยนเฉามาคุมงานสำคัญแบบ ILD
เพื่อคุมเกมต่างประเทศให้อยู่ในกรอบ
อะไรประมาณนั้นค่ะ แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเดาล้วนๆนะคะ เพราะทางการจีนเงียบมาก ยิ่งเงียบก็ยิ่งน่าสงสัย
ครับ จากที่ฟังมาทั้งหมด ทั้งคนใหม่ทั้งคนเก่า มันมีนัยยะจริง ๆ และถ้าให้ตีความชัดๆเลย การเอาคนสายความมั่นคงอย่างหลิวไฮ่ซิง มาแทนคนสายเปิดกว้างอย่างหลิวเจี้ยนเฉาเนี่ย มันบอกอะไรเราครับ
ถ้าให้ฟันธงเลยนะคะ ประเด็นหลักที่สุดคือสัญญาณว่าแนวคิดความมั่นคงต้องมาก่อนหรือ security first เนี่ยกำลังเป็นแกนหลักสำคัญสุดๆ ในการกำหนดนโยบายต่างประเทศจีนแทบทุกเรื่องเลยค่ะ
ความมั่นคงนำทุกอย่าง
ประมาณนั้นเลยค่ะ การเลือกคนที่มีประวัติสายความมั่นคงชัดเจน แล้วก็รู้กันว่าภักดีต่อพรรคมาก ๆ มาคุม ILD ซึ่งเดิมทีเหมือนเป็นเครื่องมือใช้ซอฟต์พาวเวอร์สร้างความสัมพันธ์ มันแสดงว่าแม้แต่งานทูตที่ดูเหมือนเน้นสร้างมิตร ก็ยังต้องถูกกำกับโดยกรอบคิดเรื่องความมั่นคงแห่งชาติอย่างเข้มข้น
น่าสนใจมากครับ หมายความว่าต่อไปนี้มิติความมั่นคงจะแทรกซึมอยู่ในการต่างประเทศของจีนมากขึ้นเรื่อย
ใช่ค่ะ แล้วอาจจะมีนัยยะอื่นด้วย อย่างแรกคือ เขาพยายามจะเชื่อมกลไกทูตของพรรค ILD กับกลไกความมั่นคงของรัฐ เช่น สนงความมั่นคงเนี่ยให้เป็นเนื้อเดียวกันมากขึ้น อยากให้งานสร้างเครือข่ายของ ILD มันหนุนเป้าหมายความมั่นคงอย่างใกล้ชิดกว่าเดิม
ๆ อือฮึ
อย่างที่สองอาจเป็นการปรับสมดุลอำนาจ ระหว่างหน่วยงานพรรคกับรัฐ การที่หลิวไฮ่ซิงมีประสบการณ์ทั้งสองฝั่ง อาจจะช่วยประสานงานให้มันราบรื่นขึ้น เป็นเอกภาพขึ้น
ครับ
แล้วก็สุดท้าย ในภาวะที่จีนเจอแรงกดดันจากตะวันตกเยอะๆเนี่ย การมีคนที่ขึ้นชื่อว่าระมัดระวังและไว้ใจได้ อย่างหลิวไฮ่ซิงมาคุมงานต่างประเทศส่วนนี้ อาจจะทำให้ผู้นำสูงสุดมั่นใจว่า มันจะอยู่ภายใต้การควบคุมไม่หลุดกรอบไป
เป็นการปรับทัพที่ดูรอบคอบและมีเป้าหมายชัดเจนนะครับ แล้วในแง่การเมืองภายในพรรคเองล่ะครับ การเปลี่ยนแปลงนี้มันส่งสัญญาณอะไรบ้าง
สะท้อนได้หลายอย่างเลยค่ะ เรื่องแรกเลย ชัดเจนมาก คือตอกย้ำอำนาจของสีจิ้นผิง การตั้งคนที่รู้กันว่าภักดีมากๆ มาคุมตำแหน่งสำคัญ ก็คือการรวมศูนย์อำนาจ ส่งสัญญาณว่าต้องเชื่อฟังผู้นำ
ครับ
เรื่องที่สองอาจจะลดบทบาท ลดน้ำหนักของแนวทางการทูตแบบเอ่อที่เน้นความอ่อนโยน ความยืดหยุ่นลง การเอาหลิวเจี้ยนเฉาซึ่งเป็นภาพแทนของแนวทางนี้ออกไป อาจจะแปลว่าผู้นำมองว่าแนวทางนี้ไม่พอ หรือไม่เหมาะกับสถานการณ์โลกตอนนี้ ที่จีนเจอการแข่งขันความขัดแย้งสูงขึ้น
อื
แล้วก็สุดท้ายเรื่องการหายตัวของหลิวเจี้ยนเฉา ไม่ว่าเหตุผลจริง ๆ คืออะไรนะคะ มันก็เป็นเหมือนสัญญาณเตือนให้เจ้าหน้าที่คนอื่น ๆ รู้ตัว
อืม
ว่าบรรยากาศมันเข้มงวดนะ มีการตรวจสอบตลอด แล้วก็มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ทำตามแนวทางหรือความคาดหวังของผู้นำ
บรรยากาศดูตึงเครียดขึ้นจริง ๆ ครับ และผลกระทบต่อข้างนอกล่ะครับ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนกับอาเซียนบ้านเรา หรือกับตะวันตกจะเป็นยังไงต่อไป
ก็น่าจะแตกต่างกันไปค่ะสำหรับอาเซียนหรือเอเชียแปซิฟิกเนี่ย ILD มีบทบาทเยอะมากในการติดต่อกับพรรคการเมืองต่างๆ เชิญผู้นำมาจีน การเปลี่ยนแปลงนี้หลายประเทศคงจับตาดูใกล้ชิด
อืม
ว่าทิศทางใหม่ภายใต้หลิวไฮ่ซิงจะเป็นยังไง จะยังเน้นสร้างมิตรเหมือนเดิม หรือจะเพิ่มมิติความมั่นคง อุดมการณ์หรืออาจจะใช้แนวทางที่เอ่อแข็งกร้าวขึ้นในการผลักดันผลประโยชน์จีน
ครับ ต้องรอดูท่าที
ส่วนกับตะวันตกโดยเฉพาะ สหรัฐ ยุโรป อาจจะตึงเครียดขึ้น หรืออย่างน้อยก็ระวังตัวกันมากขึ้น ถึงหลิวไฮ่ซิงจะเชี่ยวชาญยุโรป แต่ภาพลักษณ์เขาที่ดูสุขุม เน้นความมั่นคง อาจทำให้การคุยการสร้างความไว้ใจยากกว่ายุคหลิวเจี้ยนเฉา ที่ดูเปิดกว้างกว่า
การเจรจาอาจจะยากขึ้น
ใช่ค่ะ ส่วนพวกประเทศโลกใต้ Global South อย่างแอฟริกา ลาตินอเมริกา เอเชียกลาง อันนี้จีนน่าจะยังเดินหน้าเต็มที่ เพราะสำคัญมากในการสร้างพันธมิตรคานตะวันตก แต่หลิวไฮ่ซิงอาจจะขับเคลื่อนด้วยท่าทีที่เน้นเสถียรภาพ ความมั่นคงผลประโยชน์แห่งชาติจีนเป็นหลัก มากกว่าแค่สร้างภาพลักษณ์อย่างเดียว
ชัดเจนครับ ทีนี้ถ้าให้เปรียบเทียบกันอีกทีชัดๆ เลย หลิวไฮ่ซิงคนใหม่กับหลิวเจี้ยนเฉาคนเก่า สไตล์แนวโน้มต่างกันยังไงสรุปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ ถ้าให้เห็นภาพชัดๆ นะคะ หลิวไฮ่ซิง อายุ หกสิบสอง พื้นฐานมาจากสายความมั่นคง กิจการยุโรป ประสบการณ์ในองค์กรความมั่นคงระดับสูง บุคลิกดูสุขุมรอบคอบ ระวังตัวสูง ยึดมั่นแนวทางพรรค ภาพลักษณ์คือ ผู้บริหารที่ไว้ใจได้ คุมได้
ไว้ใจได้ คุมได้
ใช่ค่ะ แนวโน้มการทำงานก็น่าจะเน้นบูรณาการความมั่นคง คุมความเสี่ยง ทำตามนโยบายเป๊ะๆ ส่วนหลิวเจี้ยนเฉาอายุ หกสิบเอ็ด พื้นฐานสายทูตโดยตรง เน้นสื่อสารโลกภายนอก เคยเป็นโฆษก เป็นทูต บุคลิกดูเปิดกว้าง มีเสน่ห์ สื่อสารเก่ง สร้างสัมพันธ์ส่วนตัวได้ดี ภาพลักษณ์คือนักการทูตที่เป็นมิตร เข้าถึงง่าย
เป็นมิตรเข้าถึงง่าย
ค่ะ แนวโน้มการทำงานเดิมก็จะเน้นสร้างภาพลักษณ์บวก ใช้ซอฟต์พาวเวอร์สร้างเครือข่ายแบบยืดหยุ่นกว่า จะเห็นว่าต่างกันชัดเจนเลยค่ะ ทั้งพื้นฐาน สไตล์ ภาพลักษณ์ ซึ่งมันน่าจะสะท้อนแนวทางที่พรรคต้องการตอนนี้
ชัดเจนมากครับ แล้วมองไปข้างหน้า
ความท้าทายใหญ่ ๆ ที่รอหลิวไฮ่ซิงอยู่ในตำแหน่งใหม่นี้มีอะไรบ้างครับ
โอ้โห ท้าทายเยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการรักษาเครือข่ายเดิมที่หลิวเจี้ยนเฉาอาจจะสร้างไว้ดีแล้วทั่วโลก การทูตแบบพรรคต่อพรรคมันมีเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวเยอะ การเปลี่ยนคนอาจจะต้องใช้เวลาสร้างความไว้ใจกันใหม่
ต้องเริ่มสร้าง connection ใหม่
ใช่ค่ะ อย่างที่สองคือการปรับยุทธศาสตร์รับมือแรงกดดัน ความไม่ไว้ใจจากตะวันตก ต้องหาสมดุลระหว่างการยืนหยัดในผลประโยชน์จีน กับการประคองความสัมพันธ์ไม่ให้แย่ลง หรือหาวิธีสื่อสารลดความเข้าใจผิดภายใต้กรอบที่ระวังตัวมากขึ้น
ยากเลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือการสร้างสมดุลในการใช้เครื่องมือของ ILD เอง ระหว่างการใช้อำนาจอ่อน พวกวัฒนธรรม ทุนการศึกษา กับบทบาทที่อาจจะถูกมองว่าแข็งขึ้น เช่นการดันอิทธิพลการเมือง สนับสนุนพรรคพวกตัวเอง ซึ่งถ้าเน้นความมั่นคงมากไป ILD อาจจะถูกมองในแง่ลบมากขึ้น ต้องบริหารดีๆ ค่ะ
ครับ สรุปแล้วการตั้งหลิวไฮ่ซิงมาคุม ILD แทนหลิวเจี้ยนเฉาที่หายไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนตัวคน แต่เป็นสัญญาณการปรับกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ เป็นการตอกย้ำยุทธศาสตร์ความมั่นคงต้องมาก่อนชัดๆเลย แล้วก็เป็นการปรับตัวรับมือโลกที่จีนมองว่าท้าทายขึ้น
ถูกต้องที่สุดค่ะ บทบาทของ ILD ในการสร้างเครือข่ายการเมือง อิทธิพลทางความคิดของจีน จะยังคงสำคัญต่อไปแน่นอนค่ะ แต่การเปลี่ยนแม่ทัพครั้งนี้ ส่งสัญญาณที่ซับซ้อนออกไปสู่โลกภายนอกเยอะมากสำหรับประเทศอื่น ๆ นี่อาจจะเป็นทั้งโอกาสให้เรียนรู้ เข้าใจแนวทางใหม่ ๆ ของจีน แต่ก็เป็นความท้าทายด้วย ที่จะต้องปรับตัวรับมือกับยุทธศาสตร์จีนที่อาจจะดูเข้มงวด ระวังตัวและเน้นความมั่นคงมากขึ้นอย่างชัดเจนภายใต้หลิวไฮ่ซิง
เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยครับ แล้วในขณะที่ทั่วโลกกำลังจับตาดูพยายามตีความกันอยู่เนี่ยคำถามสำคัญที่น่าคิดต่อก็คือ การที่จีนหันมาเน้นความมั่นคง เข้มข้นขนาดนี้ ผ่านกลไกการทูตแบบพรรคต่อพรรค มันจะส่งผลต่อความไว้วางใจ และก็ลักษณะความสัมพันธ์ระยะยาว ระหว่างพรรคคอมมิวนิสต์จีนกับพรรคการเมืองต่างๆ ทั่วโลก รวมถึงในบ้านเราเองอย่างไงต่อไป
ค่ะ นั่นคือโจทย์ใหญ่ที่ต้องเฝ้าดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ